สวัสดีครับคุณพ่อหญิงสวัสดีคร
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อยัง
ับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมมาตามอีกครั้งหนึ่งครับคุณน่ะใส่เสื้อลายตัวมื้อนี้เสียในคือเก่าเนาะครับพ่อหญิงเนาะ
งาน
อืมโก้ตลอดล่ะครับคนโสดเนี่ยอยู่บ้านนี่ก็ต้องเสียบในจึงกึงคือเก่า
งาน
อืมออกคลิปนี่ล่ะต้องเสียบในเลยเนาะครับเนาะ
<laughs>
คุณพ่อหญิงเอาฝันแนวไหนครับคุณพ่อหญิงคือโทรหาแบบด่วนแต่ครับ
ไปกราบหลวงปู่สวง
ครับ
ไปกับลูกกับเต้าล่ะ
ครับผม
ไปกราบเพิ่นก็บัดนี้ตกตอนแรงมากก็มาผันนะ
อืมโอ้ไปทำบุญมาบ่ครับนี่
เออไปทำบุญมา
โอ้ไปทำบุญมานี่เรื่องจริงหรือจั่งใดครับหรือฝัน
เรื่องจริงเรื่องจริงแต่ว่าตอนแรงมามาผันบัดนี้
อืม โอ้ไปกับลูกกับหลานนี่ล่ะเนาะ
แม่นไปกราบเพิ่นอยู่พุ่นละวัดไผ่พัฒนาพุ่น
วัดไผ่พัฒนา
เออไปทำบุญซื้อนั่นซื้อนี่ล่ะไปถวายอันนั้นนี่ละอย่างละแนว
ครับ ครับ
ถึงเงินถึงทองถึงคือของไปถวายแน่หลายอย่างหลายแนวนะ
โอ้ยสาธุสาธุครับ
เออ ไปถึงลูกถึงเต้าละ
ครับผม
บัดตอนแรงมาบัดมาผันบัด
คือ ครับผม
มาผันมาผันว่าเพิ่นนำมาบอกเลขว่าว่าซั่นไปกราบไหว้เพิ่น
ครับอืม
อืม
เป็นเรื่องดีเนาะครับอุ๊ยไหนๆๆๆๆขอโทษขออภัย
แม่นแม่น อืมเพิ่นนำมาบอกเลข
ครับ
นำมาฮอดเรือนฮอดซานนะมาบอกเลขงวดนี้ล่ะ
อืม
อืมมันจะให้
เพิ่นบอกสเพิ่นบอกสองตัวหรือสามตัวครับพ่อหยัง
สองโต
สองตัว
แม่น
อืม
เพิ่นให้สองโตเลย
เดี๋ยวๆไผล่ะนำมาบอก
กดว่าคือสิแม่นเพิ่นล่ะหลวงปู่สวงล่ะ
เป็นแนวไหนครับเป็นแนวไหน
เพิ่นมายืนอยู่หน้าบ้านมาให้เลขเลย
อืมเห็น
มาเลข
เห็นเป็นหน้าเพิ่นอยู่บ่ล่ะ
ก็ว่าเพิ่นคักๆแล้วเพิ่นนำมาฮอดเรือนฮอดซาน
ครับ
อืมเพิ่นก็ให้เลขเลยเพิ่นว่าให้โชคให้หมานเด้องวดนี้เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นให้เจ็ดสามกับเจ็ดสี่
เจ็ดสามครับ
งวดนี้ เพิ่นก็บอกจังซั่น
เจ็ดสามกับเจ็ดสี่
แม่น
อืมสามตัวเหรอครับบัดนี้
สามตัวบ่มี
สามตัวบ่มี
บ่
อืมครับ
เพิ่นให้แค่สองตัว
ครับอันนี้ไปทำบุญมาเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
เพิ่นใส่ชุดสีหยังมาครับ
สีขาว
ชุดขาวบ่ครับ
แม่น
โอ้ครับสาธุสาธุขนคิงลูกยากๆเพราะว่าเพิ่นก็มักสีขาวเนาะ
แม่นแม่น
ครับสีขาวแน่สีเหลืองแน่ล่ะครับ
แม่นแม่น
หลวงปู่สวงครับ เอฟ ซี เทวดาเดินดินครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ให้โชคให้ลาภชาวบ้านช่วยเหลือลูกหลานครับ
อืม
ให้ปลดหนี้งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะให้รวยยกช่องครับแล้วก็ช่องน้องไม้น้องพุทโธครับ เอฟ ซี น้องพุทโธ Channel ก็ฝากติดตามน้องนำครับเพิ่นก็เป็นผู้ที่บอกเลขครับแล้วก็ฝันดีฝันแม่นครับมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันอีกแล้วน้องพุทโธเดี๋ยวสิถามน้องให้อีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะแต่มื้อนี้เลขของพ่อหญิงครับมากับทีมงานน้องพุทโธหรือว่าบ่าวแอมโลทงแล้วก็ทองมีสามดาวของเฮาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กับคุณพ่อหญิงพ่อหญิงเนาะครับเนาะจังไดอีกครับคุณพ่อหัวหน้าผี
มันก็ ก็เพิ่นก็ว่าเท่านั้นเนาะก็ก็บ่บ่ฝันต่อไปต่อมาก็บ่ฝันนะ
มีอิหยังมาบอกให้ขายหน้าซื้อบ่เจ้าที่เจ้าทางผีหน้าเป็นจังไดครับ
ปีหน้าเพิ่นก็บ่มาหื้องวดนี้บ่มา
บ่มาเลย
อืม
ถ้าผีหน้านี่สำคัญเลย เอฟ ซี บอกให้ขายหน้าซื้อ
<laughs>
<laughs> เนาะครับเนาะเอ้ยขายหน้าขายเขาซื้อโลดว่าซั่นโอ้ยเอาเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะกับพ่อหญิงของเฮาครับขอบคุณหลายๆครับพ่อหญิงคุณพ่อผอเนาะคุณเสียบในผู้ญี่ปุ่น
ขอบคุณค่ะคุณพ่อยังขอบคุณ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
คร
ค่
ครับพ่อหญิ
ับส
ะ
งครับผม
วัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสิจดตัวเลข
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อยังค่ะท่านผู้ชมห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสามเจ็ดสี่นั่นเห็นหลวงปู่สวงเนาะค่ะเนาะเห็นหลวงปู่สวงบอกเลขเจ็ดสามเจ็ดสี่ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อหญิงประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเมืองของดีกระบอกแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ